สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้นะคะพี่หนึ่งก็จะมาบอกวิธีการปอกเปลือกกระเทียมโดยวิธีง่ายๆนะคะแล้วก็แกะง่ายด้วยนะคะท่านผู้ชมก็นำน้ำนะคะใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ จากนั้นเราก็นำกระเทียมค่ะเอากระเทียมนี่นะคะมาแช่น้ำไว้สัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะแล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นได้เลยนะคะ หลังจากที่เราแช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ สามสิบ นาทีท่านผู้ชมก็นำกระเทียมมาแกะก็จะ ปอกง่ายขึ้นนะคะ นี่เลยเปลือกก็จะหลุดง่ายเลยค่ะ ก็จะเป็นวิธีที่สะดวกขึ้นนะคะสำหรับการที่เราจะมาปอกกระเทียมค่ะ เปลือกกระเทียมหลุดง่ายด้วยนะคะท่านผู้ชม แช่น้ำนะคะ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะก็จะแกะง่ายขึ้น จากนั้นเราก็เทน้ำออกค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใช้มีดนะคะแกะเปลือกค่ะ นี่นะคะก็จะช่วยให้เปลือกแกะง่ายขึ้นเลยนะคะ นี่ปอกง่ายๆเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมแล้วก็นี่เลยนะคะปอก เปลือกออกหลุดง่ายเลยค่ะ ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะท่านผู้ชม วิธีการปอกเปลือกกระเทียมให้หลุดง่ายๆนะคะ ค่ะหลังจากที่เราปอกกระเทียมเสร็จแล้วนะคะ ท่านผู้ชมมีถุงแบบนี้นะคะเป็นถุงซิปแบบนี้เราก็สามารถเก็บกระเทียมไว้กินได้นานเลยนะคะ เดี๋ยวเราเวลาเราจะประกอบอาหารนะคะเราก็นำกระเทียมออกมาค่ะ ใส่ไว้นะคะ แล้วเราก็ปิด พับไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็นเวลาเราจะใช้ก็หยิบมานะคะค่ะก็เป็นวิธีการปอกกระเทียมโดยวิธีง่ายๆกันนะคะสวัสดีค่ะ